เอาเลย
แผ่นแนวแนวขวางเลย
เอาเลย พูดเลย
สวัสดีครับ Wiwat Channal ครับ วันนี้เราจะมา รื้อเปิดฝาดูนะครับ ลูกหกแปดนะครับ รถแรงก็ต้องบำรุงหน่อยนะครับ จะเปิดดูเฉยๆนะครับ ไม่ได้พังอะไรนะครับ ขี่ได้ปกติ แค่วาล์วรั่วเฉย
ครับ มาดูสีหัวลูกสูบกันครับ สดๆนะครับ พวกเราทำอะไรเราทำสดๆอยู่แล้ว โอเค โอ้แน่นไหมแน่นไหม
แน่นเอียดเลย
โอเคครับ แน่นเอียดก็โอเคแล้ว
มาดูสดๆเลย เปิดดูเลย
นี่ครับช่างวัดครับ
ช่างมั่วนะครับ ช่างแกะอย่างเดียวนะครับ ประกอบไม่เป็นนะครับ
ประกอบก็ แล้วแต่บน <laughs> โอ้ แน่นเหมือนกันเนาะ
ได้อยู่
ดึงออกมาดีๆนะ
โอ้โห
เดี๋ยว เดี๋ยวขาได้ไหม
เป็นร่องเลย
ฮะ อย่างงัด อย่างงัด
หนักมาติดสาย
ปลั๊กติดปลั๊ก ปลั๊กเซนเซอร์
นี่นะฮะวาล์วรั่ว
โคตรรั่วเลยเว้ย
นี่ฮะ
เนี่ย วาล์วไม่เป็นไรนะ แต่ว่าบ่ามันรั่ว
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราต้องไป
ทำการตีบ่าวาล์ว
ตีบ่าวาล์วหลอดวาล์วใหม่นะ
เดี๋ยวต้องขยับหลอดทั้งหน่อย
เรามาดู
เอาเราดูหัวลูก ลองอันนี้นะครับลองดึงหัวลอง
มันเป็นรอยอะไรวะ
ลองดึงหัวลูกขึ้นมาหน่อยครับ
มันเป็นรอยอะไร
อะไร รอยที่ไหนครับ
ตรงกลาง
เป็นรอยนั่นเฉยๆนี่แหละ รอยจุดระเบิดเฉยๆนี่แหละ
โอ้โหทำไม โอ้
เออ พอ เอา
โอ้ถึงมัน
อ่า ออกแรงหน่อย อ่า
อ่ะ
โอเคครับ เนี่ยครับ ลูกหกสิบแปดมิล
หกแปดนะครับหกแปด
ถือว่าโอเคนะ ไม่มีรอยชนรอยเฉียวนะ
อืมใช่รอบนี้หรือว่ามันชนเปล่าวะดูดีๆ
ไม่ชนนะ ก็มีรอยขาวแล้วรอยชน แค่บาวามรั่วเฉย
อ๋อมันรั่วมันก็เลยทำให้เป็นอันนี้นะ
ใช่ใช่น้ำมันเลยไหลออกมา นี่ครับมาดู โอเคครับ อี พี สอง มาครับมาชมกัน
นะฮะ ตาน้ำก็ไม่มีปัญหานะครับน้ำไม่ดันนะครับ ลูกหกแปดซับแช่ยาวๆน้ำไม่ดันนะครับ
งานไทยครับนะ
ใช่ครับอันนี้ตีปอกเหล็กนะครับอันนี้ไม่ใช่ปอกอะไรนะอันนี้ตีปอกเองนะครับ
จะ
ไม่ใช่งานสำเร็จมาเลยนะครับตัวนี้เพราะว่างานสำเร็จมาเลยหกแปดมันมีแต่ลูกเซรามิกนะครับก็เลยไม่มีตังค์ซื้อนะครับ <laughs> เราก็ใช้ตีปอกเอานะครับโดยลงกลึงช่างแพทนะครับลงกลึงช่างแพททองสามนะ
ให้เครดิตเขาหน่อย
ลงกลึงช่างแพท
เอาเรามาเรามาเช็คฝาให้นี่ที่ผมบอกว่ารั่วรั่วรั่วยังไงครับ
อ่ะ
เอาน้ำมันจากคาบูเทใส่นะครับเอียงคาบูเทใส่ครับ
อ่ะมาดูฝากันครับ
อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ test flow test ลมอะไรนะครับ แค่เทน้ำมันลงไปเฉยๆนะครับ
อืม
ว่ามันจะรั่วจริงไหมที่เราบอก พอแล้วพอแล้วเยอะแล้วเอียงฝาให้นี่ตั้งฝาขึ้นทีนี้ โอเค มาแล้วครับมาแล้ว ซึมมาแล้ว
ไม่ซึมเว้ย
เสริม ขนาดยังไม่เบิ้ลเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะไม่ซึมเห็นไหมเนี่ย
มองไม่เห็น
เนี่ยอยู่ขอบบ่าเห็นไหมเนี่ย
มืด
ดูดีๆอยู่ขอบบ่า
อ่าอ่าอ่า
มาแล้ว อันนี้ขนาดสปริงวาล์วแข็งนะเนี่ยอย่าไปพูดเลยถ้ารอบสตาร์ทติดมันจะรั่วขนาดไหน
อืม
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อืม
น้ำมันซึมตรงนี้
เออเริ่มซึมแล้ว
พี่วัดชี้ชี้
ส่วนมากฝั่งเนี้ยเนี่ยตอนนี้
ชี้หน่อยอ่า
อันอันนี้จะเป็นเนี่ยน้ำมันซึมมาตามขอบวาล์วตัวนี้
ใช่ครับ
ส่วน ส่วนไอไอดี
เนี่ยครับไอดีนี่แหละนี่แหละไอดี
เออไอเสียไอเสียเดี๋ยวดูไอเสีย
ใช่เดี๋ยวเทเทเทใส่ฝาไหมเก็บมันไว้ เอา
โอเคสิ
เรารวยอยู่
ดูดิ ดูดู
เติมเต็มถังมา
ไม่ใช่เต็มถังแต่น้ำมันในคาบูหมดแล้ว
ไม่หมดยังได้อยู่ มาเนี่ยครับเช็คง่ายๆวิธีบ้านๆครับ อันนี้คือเช็คส่วน วาล์วไอเสียครับ
อันนี้เราจะเช็คไอเสียดู
อ่าโอเค เริ่มซึมแล้วเห็นไหมนะ
อืมรู้สึกว่าจะไอดีมันจะมีตัวฝั่งขวามือที่ที่มันรั่วเยอะ
เนี่ยเริ่มเริ่มซึมแล้วครับนู่นไหลเริ่มแล้วเนี่ย
เนี่ยซึมตามขอบ
อันนี้ลองลองคิดดูนี่นะครับอันนี้ที่มันที่มันยังไม่ไหลเจ้าลงมาก็คือว่าสปริงวาล์วมันแข็งมาก
อืมใช่
ถ้าจะเป็นสปริงวาล์วอ่อนๆนี่ก็เรียบร้อย
อ่าดูจะชัดเลยอ่าฮะ
เนี่ยเอา เนี่ยครับถ้าคราบไหมอย่างนี้เขาเรียกว่าวาล์วรั่วครับ
อืม
เอาไปเอาไปพิจารณานะครับส่วนใครที่ยังไม่รู้นี่บ่าวาล์วมันทรุดครับเนี่ยปกติบ่าวาล์วมันต้องอยู่บนกว่านี้วาล์วอันนี้มันบ่าวาล์วทรุดมาแล้ว นี่ครับ
โอเค
โอเคครับ
เดี๋ยวเรา ส่วนลูกอะไรปกติครับเดี๋ยวแค่เคลียร์แค่ฝาอย่างเดียว
ถอดเสื้อมาดูไหม หรือว่าไม่ต้องถอด
อ่ะจะถอดไหมล่ะ
อยากถอดไหม
ถอดเลยเสื้อมือเปื้อน
เอาถอดตรงนี้ <laughs> เล่นมุกสักหน่อยครับ
โอเคนะครับอ่ะแล้วเรามาดู
เสื้อสูบกัน
เสื้อลูกกัน
แน่นนะบอกให้
ใช่ครับคน
เนี่ยงัดตีนเสื้อมันเนี่ยเอาไขควงจิ้มข้าง งัดขึ้นนะ โอเค น่าจะสามเดือนแล้วมั้ง
งานอีท
ถึงสามเดือนนะ
ในเดือนน่าจะประมาณสองเดือนกว่าๆแล้ว
สองเดือนกว่าๆเกือบเกือบจะสามเดือนนะ
สองเดือนกว่า
เพราะว่าจำได้ โอเค อ่ะ โอ้โอ้
โอเคเสื้อไม่เป็นรอยครับ ปกติ
เกือบโดนเล็บผมอะ <laughs> ถอดแรงเมื่อกี้ เอาโอเค
อ่าลูกใสๆ
ขนาดนั้นมันเครื่องคนไม่ค่อยอยากเปลี่ยนของดีนะครับ
อันนี้
แต่ก่อนที่ใช้ของดีทุกวันนี้ใช้ธรรมดา
ช่วงนี้ เดี๋ยวนี้ไม่มีตังค์นะใช้กระป๋องร้อยกว่าบาท
อืมดูได้ครับเนี่ยครับ
แต่ก็แค่เปลี่ยนบ่อยๆเดือนไม่ถึงเดือนก็เปลี่ยนแล้วนะฮะ
ปกติตอนที่ใช้ เอ็ม ซอยนะครับคือจะใส่กิ้งเลยเนาะ
ใช่
ถอดออกมา อันนี้ก็ ไม่เป็นไรธรรมดาก็ธรรมดาไป
อ่าดูดูดูเสื้อหน่อย ใสๆนะ
ดูดิ หล่อมันคนไหม นี่ใสๆอยู่ครับไม่มีเลย
ใสอยู่ตีปอกเหล็กนะฮะอันนี้
เนี่ยครับก้าน ก้านเราเดี๋ยวเนี่ยก้านเราใช้เป็น high speed นะ
ชักเดิมนะฮะเดี๋ยว
ชักเดิมนะครับมาดู
ชักเดิมลองประเกนสองมิลนะครับ
สาม
ไปสามเหรอตอนนั้นซื้อสอง
ใช่
สามเหรอ
สามใช่
เออเออใช่นะเพราะเราซื้อสามมาได้สี่มาเออ
เนี่ยดูหัวลูกสูบเราเนี่ยครับ ไอคนที่บอกว่า หรือไม่ใช่คนที่บอกว่าเอาง่ายๆเอาเพื่อนๆที่เคยทำกันประสบปัญหาแล้วกัน คล้ายๆว่าแบบ ลูกหัวนูนแล้วมันทำให้รถมัน ไม่วิ่งลูกแตกลูกละลายดูนะครับอันนี้นูนไหมครับ นี่ครับหกแปดเลยนะครับไม่ใช่เล่นๆมันอยู่ที่การไล่ครับ เนี่ย ชักเดิมๆเลย เนี่ยชักมาเดิมเลย ปกติถ้าเคยเคยทำมาถ้ามันวาล์วไม่รั่วมันจะหัวมันจะสีทองเลยครับ
ใช่สีทองหมดเลย
เรามีมีรูปอยู่เราเคยเซฟไว้อยู่แต่ก็โอเคครับแค่นี้ครับ เนี่ยแข้ง ต้องระเบิดแข้งนะหกแปดนะ เผื่อลูกค้าบางคนไม่เข้าใจไปซื้อชุดหกแปดมาใส่ เนี่ย ถ้าทำหกห้าก็ลองถามคนที่ขายว่าปอกกี่มิลครับ Spark เดิมแข้งมัน ถ้าเอาใส่ง่ายๆเลยก็หกสิบแปดมิลนะครับแข้ง Spark เดิมๆปอกนอกก็ได้หกสิบแปดมิล ข้างในก็ลูกหกห้าครับ แนะนำกันแล้วกัน เผื่อใครไม่เข้าใจ โอเคครับ มาบอกอธิบายบ่าวาจม
นะฮะ บาวาจม อันนี้ ไอ ดี เรานะครับ ไอ ดี เรา ไอ ดี คันนี้นะอ่า ไอเสีย
เยี่ยวกันครับ
อืม ดูหลังวาล์ว ทะลวงเบลเลอร์นะครับ